489,000 บาทเท่านั้นนะครับกับรอบนี้นะครับ Toyota Sienta 489 รถปี 19 นะครับ 1.5 ตัว V นะครับเป็นรถอเนกประสงค์ประตูสไลด์ข้าง มาอีกคันหนึ่งนะครับซื้อเข้ามาอีกคันหนึ่งหลังจากคันสีขาวขายไปแล้วคันนี้นะครับโครงสร้างเดิมเหมือนกันนะครับแต่คันนี้เลขไมล์สูงหน่อยนะครับก็ 100,000 นะครับราคาก็เลย drop ลงนะครับเหลือแค่ 489,000 บาทนะครับพี่ดูสีรถ เงาไหม เงาแวบเลยนะครับเงาแวบเลยนะครับนะรถเพิ่งเข้ามานะครับเราแบบล้างอย่างเดียวนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะผมถูกใจรถแบบนี้มากนะขึ้นลงสบายนั่งสะดวกนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเด็กน้อยก็ไปได้ จัดมาให้แล้วนะครับกับ Toyota Sienta นะครับสีดำด้วยรอบนี้คันสีขาวคันนั้นขายไปแล้วนะครับวันนี้ก็เอาเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งเป็นปีเดียวกันนะครับรถปี 19นะครับแต่คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 489,000 บาท 489,000 บาทนะครับกับ Toyota Sienta นะครับเป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับอเนกประสงค์หรือรถมินิแวนนั่นเองนะครับระบบด้านหน้านะไฟส่องสว่างเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อม Daytime Running Light นะครับตัวรถได้สีดำเงาเงาวาวๆแบบนี้เลย รถเป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 100,000 เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 ราคาก็จะถูกกว่าคันที่แล้ว คันที่แล้ว519เนาะคันนั้นไมล์ 40,000 นะครับแต่คันนี้ไมล์ 100,000 นะครับ ราคาก็เลย drop ลงนะครับแต่สีดำอ่ะต้องยอมรับว่าหายากมากๆเลยนะ หายากมากๆเลยนะกับตัว Toyota Sienta นะครับปกติจะเห็นมีสีขาวสีเทา นะครับแต่คันนี้ได้สีดำนะครับตัวรถเป็นปี 19 นะครับแผ่นเพจอยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบหมด นะเบาะสวยๆเนียนๆอย่างนี้ เบาะสวยๆเนียนๆอย่างนี้นะเดี๋ยวภายในเดี๋ยวเราต้องบิวอัพนิดนึงนะครับเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้เก็บงานเลย นะครับ นะดูประตูมันเปิดสไลด์ข้างสองฝั่งนะครับ มันทำให้รถเนี่ยโปร่งนะครับขึ้นลงง่ายนะครับมันมีระดับความสูงจากพื้นไม่เยอะเลยนะ ไม่เยอะเลยนะนิดเดียวเอง นะครับก้าวเดียวคือถึงด้านบนเลยนะครับเวลาลงก็ก้าวเดียวถึงด้านล่างเช่นกัน นะครับนะเราจะนั่ง5คนก็ได้หรือเราจะนั่งแค่4คนก็ได้หรือเราจะนั่ง6คนหรือจะได้7คนก็ได้ นะครับ นะมันเป็นรถเฉพาะทางนิดนึงนะครับแต่ถ้ามีไว้ก็ดีนะครับสำหรับในบ้านที่มีผู้สูงอายุหรือว่ามีเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปไหนมาไหนสะดวก นะครับนะมันจะไปไหนมาไหนสะดวกนะครับไฟท้ายนะครับก็จะเป็น LED นะครับมีคาดหลังเป็นโครเมียม คันนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับเพราะรถสไตล์แบบนี้ควรจะมีนะครับตัวกล้องถอยหลัง นะครับเพราะว่ามันก็ทึบแหละแต่ว่าถ้าเกินขับชินๆแล้วมันก็ไม่เป็นไรหรอก นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสุภาพสตรีที่ใช้กันรถประมาณนี้ นะครับนะดูเม็ดอาร์คนะครับ โครงสร้างเดิมหมด นะครับสวยๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมสปอตเม็ดอาร์ครอยต่อหลังคาทุกอย่างเดิมหมด นะครับหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับเดิมกริปเลยนะครับเดิมกริปเลยสองฝั่ง นะครับ สวยๆนะครับนี่เดิมๆดู เนียนไหม เนียนไหม เนียนกริป นะรุ่นนี้เป็น7ที่นั่งนะครับลักษณะการพับเบาะก็พับได้2แบบนะครับแบบนี้คือแบบปกติ นะครับหรือว่าจะพับ ลงไปไว้ใต้เบาะตรงนู้นก็ได้นะครับมันก็จะเพิ่มห้องเก็บสัมภาระไปได้อีก นะเพราะว่าใต้นี้มันจะเป็นพวกล้ออะไรเครื่องมือแม่แรงอะไรอยู่ด้านใน นะครับ ซีลฝาท้ายนะครับเดิมหมดเลยเพราะว่าน็อตตรงนั้นไม่มีแกะนะครับซีลพวกนี้จะเดิมหมดเลย นะครับรถที่เป็นสไตล์5ประตูนะครับก็ดูเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับว่ารถมันต้องเป็นเดิมๆแบบไหน นะครับ นะสีคือสวยมากนะครับสีดำต้องยอมรับเลยว่าหายาก มากๆนะครับตัวนี้นะเบาะจะได้เป็นโทนดำแดงนะครับแล้วก็ จะมีจอนะครับ บนหลังคาให้นะครับมีจอบนหลังคาให้อีกนะครับมีจอ entertainment ตรงนี้นะครับแล้วก็มีแอร์ด้านหลังแยกออกมาอีก ตัวเบาะก็จะไม่มีฉีกขาด นะครับพวกการใช้เบาะนะครับก็ดูได้จากตรงนี้ นะครับมันก็จะมีบอกนะว่าจะต้องใช้ยังไงพับเก็บยังไงอะไรยังไงนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับ นะครับรถสวยๆนะครับปุ่ม push start นะครับเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าข้างพวงมาลัย multifunction ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับแล้วก็ตัวเลขมาอยู่นู่น 106,000 นะครับ636 กิโลนะครับหน้าจอนะครับเป็น touch screen นะครับมีกล้องถอยหลัง นะครับแล้วก็มีแอร์เป็นออโต้ให้ นะเกียร์เป็นอัตโนมัติ CVT นะครับปรับเป็นเกียร์ manual ได้อย่างนี้นะครับอันนี้คือ Sienta นะครับเป็นรถอเนกประสงค์น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งเลย นะครับนะผมรับประกันนะครับตัวรถคันนี้นะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับท่านนี่เห็นหมดแล้วผมพาดูหมดแล้วนะครับได้เป็นดิสเบรก4ล้อด้วยและสีดำคือสีหายากของ Sienta เลยนะ สีหายากของ Sienta จริงๆถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อตามเบอร์ด้านบนนะครับ096นะครับ5355153ได้เลยนะครับผมเนทอโต้ครับ